สวัสดีค่ะ กลับมาติดตาม News Update กับดิฉันณัฐยาโรจนาพิทยากุลค่ะ พนักงานสอบสวนคาดสรุปสำนวนคดีทายาทกระทิงแดงขับรถเฟอร์รารี่พุ่งชนตำรวจนครบาลทองหล่อเสียชีวิตภายในสัปดาห์หน้า โดยวันที่ 12 กันยายนเวลา 14 นาฬิกาได้ออกหมายเรียกให้ทายาทกระทิงแดงรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าสับปะรดโลก พร้อมเข้าสู่การซื้อขายในสินค้าตลาดเกษตรล่วงหน้าลดความผันผวนด้านราคา กองทัพสหรัฐเตรียมส่งมอบอำนาจควบคุมดูแลเรือนจำบากรัม ซึ่งใช้เป็นที่คุมขังนักรบตอลิบานและผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายหลายพันคน คืนให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถาน พนักงานสอบสวนคดีทายาทกระทิงแดงนะคะที่ขับรถเฟอร์รารี่พุ่งชนตำรวจนครบาลทองหล่อจนเสียชีวิต กล่าวว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวในกรณีค่าสินไหมทดแทนระหว่างครอบครัวผู้ต้องหากับผู้เสียหายค่ะ ส่วนสำนวนคดีนะคะคาดสรุปได้ภายในสัปดาห์หน้า โดยวันที่ 12 กันยายนนี้ค่ะ ได้ออกหมายเรียกทายาทกระทิงแดงเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ พนักงานสอบสวนในคดีนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยา บุตรชายนายเฉลิมอยู่วิทยา ผู้บริหารเครื่องดื่มกระทิงแดง ขับรถเก๋งเฟอร์รารี่ชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเสียชีวิต ได้ออกหมายเรียกนายวรยุทธ์เข้ารับทราบข้อกล่าวหา ขับรถขณะมึนเมาสุราและขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เพิ่มเติมอีก2ข้อกล่าวหา ซึ่งประกอบด้วยขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ไม่แจ้งเหตุแก่เจ้าพนักงาน และหลบหนี ในวันพุธที่ 12 กันยายนนี้เวลา 14 นาฬิกา หลังจากก่อนหน้านี้ได้แจ้ง 3 ข้อหารวมทั้งสิ้นเป็น 5 ข้อหา โดยคาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีและส่งฟ้องต่ออัยการได้ภายในสัปดาห์หน้า เนื่องจากได้รวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องในคดีไว้ทั้งหมดแล้ว ขณะนี้รอเพียงผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้พลตำรวจโทจรัมพรสุรมณี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้นัดผู้เชี่ยวชาญบริษัทเฟอร์รารี่ให้ข้อมูลเรื่องความเร็วของรถเฟอร์รารี่รุ่น FF 2012 ก่อนที่จะสรุปผลความเร็วที่แน่นอนให้กับพนักงานสอบสวน
ตอนนี้รอผลจากผู้ชำนาญการอย่างเดียวแล้วครับอย่างอื่นครบถ้วนหมดแล้วครับ ได้ผลจากผู้ชำนาญการเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นนะครับ ก็ผลน่าจะเร็วๆนี้ครับเพราะว่าทางผู้บัญชาให้ความสนใจแล้วก็เร่งรัดอยู่แล้วครับ
และเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อได้นำตัวนายสุเวศหอมอุบลอายุ 45 ปีพ่อบ้านตระกูลวิทยาอยู่วิทยาผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จกรณีรับสมอ้างเป็นผู้ต้องหาแทนนายวรยุทธ์พร้อมสำนวนการสอบสวนส่งฟ้องต่ออัยการกรุงเทพใต้หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายสุเวศได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาในชั้นอัยการหากวันนี้นายสุเวศรับสารภาพอัยการก็สามารถที่จะส่งฟ้องต่อศาลแขวงพระนครใต้ได้ทันทีซึ่งอัตราโทษในความผิดนี้คือจำคุก 6 เดือนปรับไม่เกิน 6,000 บาทซึ่งโทษนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล ขณะเดียวกันวันนี้พันตำรวจเอกสุนทรเขมประภารองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 ในฐานะหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงพันตำรวจโทปัณณพลนามเมืองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อกรณีนำแพะมอบตัวในคดีแทนผู้ต้องหาตัวจริงนัดประชุมวางกรอบการสอบสวนโดยสรุปผลการสอบสวนภายใน 30 วันค่ะ กระทรวงพาณิชย์นะคะตั้งเป้าให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าสับปะรดโลกค่ะพร้อมที่จะเข้าสู่การซื้อขายในสินค้าตลาดเกษตรล่วงหน้านะคะเพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงลดความผันผวนด้านราคาในวันที่ 28 กันยายนนี้ค่ะ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดเสวนาไทยก้าวสู่ศูนย์กลางการค้าสับปะรดโลกว่าการจัดงานในครั้งนี้เพื่อที่จะระดมความคิดเห็นถึงการแก้ปัญหาด้านราคาส่งออกผลิตภัณฑ์สับปะรดและสร้างความเข้าใจในกลไกสินค้าซึ่งประเทศไทยนั้นถือเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลกโดยมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่50%มูลค่าการส่งออก 30,000 ล้านบาททั้งนี้จะมีการนำสับปะรดเข้าสู่การซื้อขายในสินค้าตลาดเกษตรล่วงหน้าหรือ AFEX ในวันที่ 28 กันยายน 2555 ซึ่งจะช่วยสร้างเสถียรภาพและการบริหารความเสี่ยงและความผันผวนด้านราคาเพื่อรองรับให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการซื้อขายล่วงหน้าสินค้าสับปะรดของโลกค่ะ
สับปะรดเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรตัวหนึ่งที่มีปริมาณค่อนข้างสูง ปลูกแล้วก็มีการแปรรูปเพื่อส่งออกเป็นหลักนะครับมูลค่าการส่งออกก็เกือบ 30,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่ามีการนำ สินค้าตัวนี้เข้ามาซื้อขายในตลาดล่วงหน้าก็น่าที่จะช่วยทำให้มี การสร้างเสถียรภาพของราคา
ด้านนายพีรพลประเสริฐศรีผู้ช่วยผู้จัดการตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการนำสับปะรดเข้าสู่ตลาดการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าจะช่วยให้เกิดความโปร่งใสเนื่องจากที่ผ่านมาผู้ซื้อและผู้ขายจะมีการตกลงราคากันเองทำให้เกิดการบิดเบือนกลไกราคาในตลาดโดยตลาดกลางซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้านั้นเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศโดยมีลักษณะการซื้อขายคล้ายการซื้อขายน้ำมันในตลาดโลกโดยได้มีการเลือกสับปะรดประเภทคละชิ้นเข้าสู่ตลาดกลางซื้อขายเนื่องจากเป็นประเภทที่มีความผันผวนของราคามากที่สุด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยืนยันนะคะว่าที่จะสามารถป้องกันน้ำท่วมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้ค่ะพร้อมมั่นใจชาวบ้านโดยรอบนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบแผนการระบายน้ำในครั้งนี้ นายสมชัยสวัสดิผลรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้างบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.ในฐานะผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดเผยแผนป้องกันปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิว่ายังใช้แผนเดิมจากปีที่ผ่านมาทั้งแผนเผชิญเหตุและแผนสำรองพร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องและได้จัดจ้างบริษัทที่ปรึกษาสำรวจแผนป้องกันน้ำท่วมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยใช้เวลาศึกษา 6 เดือนระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมนี้ด้วยงบประมาณ 4 ล้านบาทเบื้องต้นจากการสำรวจนั้นพบว่าทางทิศเหนือของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริเวณคลองสามวาคลองหกวาคลองแสนแสบและคลองประเวศปริมาณน้ำนั้นยังไม่น่าเป็นห่วงส่วนทางทิศใต้สถานีสูบน้ำยังทำงานได้ดีสามารถระบายได้ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน นอกจากนี้ยังได้ประสานงานจังหวัดสมุทรปราการและเขตลาดกระบังที่สถานีสูบน้ำชนหานวิจิตรคลองสำโรงเพื่อที่จะเปิดทางน้ำให้ไหลลงสู่ทะเลโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามระหว่างนี้บริษัทที่ปรึกษากำลังศึกษาปัญหาอุปสรรคและสำรวจหาจุดที่เป็นสถานีสูบน้ำหากไม่เพียงพอจำเป็นต้องเพิ่มสถานีสูบน้ำเขื่อนดินหากพบจุดบกพร่องจะได้เตรียมการเสริมได้ทันและขอยืนยันว่าแผนบริหารจัดการน้ำของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะไม่กระทบต่อชาวบ้านโดยรอบและมั่นใจว่าในปีนี้จะรับปริมาณน้ำได้ค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตาม News Update ค่ะ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะออกมาเปิดเผยแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยมาตรการต่างๆทางด้านงบประมาณซึ่งรวมไปถึงการตัดลดการใช้จ่ายของภาครัฐค่ะโดยตั้งเป้าว่าจะสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจของฝรั่งเศสให้ได้ภายใน 2 ปี นายฟรองซัว ออลลองประธานาธิบดีฝรั่งเศสออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์ของสถานี TF1 พร้อมกับเปิดเผยรายละเอียดแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งรวมไปถึงการแก้ไขปัญหา อัตราการว่างงานที่พุ่งสูงขึ้นถึงเกือบ
J'ai demandé au gouvernement d'établir
3 ล้านคน
le budget 2013.
จากปัญหาภาคการผลิตที่ไม่สามารถแข่งขันได้และจะมีการตัดลดงบประมาณอย่างจริงจังเพื่อให้เศรษฐกิจของฝรั่งเศสฟื้นตัว
Dans l'agenda du redressement que j'ai fixé, eh bien, cette contribution prend sa part.
ภายในระยะเวลา 2 ปี นอกจากนี้ รัฐบาลของนายออลลอง
Et une fois que nous aurons redressé, et je pense que nous
จะใช้นโยบายเก็บภาษี พิเศษเพื่อเพิ่มรายได้จำนวน 30,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,200,000 ล้านบาท
Mon cap, c'est un quinquennat.
โดยจะมีการเก็บ ภาษีในอัตรา
C'est pas 4 mois, c'est pas un an.
75% กับผู้ที่มีรายได้สูงกว่า 1 ล้านยูโรหรือประมาณ 40 ล้านบาท และหลังจาก 2 ปีอาจมีการทบทวนให้ยกเลิกนโยบายดังกล่าว ส่วนการตัดลดงบประมาณนายออนลองยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ตั้งงบประมาณประจำปี 2556 สูงกว่างบประมาณประจำปี 2555 อย่างแน่นอน ซึ่งเงินรายได้ของรัฐบาลที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บเพิ่มได้ถึง 30,000 ล้านยูโร
I do everything they want.
จะเป็นตัว ช่วยไม่ให้ตัดลดงบประมาณ
The state asks me to integrate and I integrate.
กระทบต่อเศรษฐกิจมากนัก
Don't give me the chance to promise.
ขณะที่ตัวเลขประมาณการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจฝรั่งเศสในปีหน้าถูกปรับลดลงจากร้อยละ 1.2 เหลือร้อยละ 0.8 และนายออนลองเองได้เปิดเผยอีกว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในปีนี้ใกล้จะแตะร้อยละ 0 โดยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ร้อยละ 0.3 ค่ะ
I do everything they want. The state asks me to integrate and I integrate. Don't give me.
กองทัพสหรัฐนะคะส่งมอบอำนาจควบคุมดูแลเรือนจำบากรัมอันอื้อฉาวค่ะซึ่งใช้เป็นที่คุมขังนักรบตอลิบานและผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายหลายพันคนคืนให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถานค่ะ การส่งมอบอำนาจในการดูแลเรือนจำดังกล่าวคืนให้กับทางการอัฟกานิสถานมีขึ้นอย่างเป็นทางการในวันนี้หลังจากที่สหรัฐและอัฟกานิสถานได้ทำข้อตกลงร่วมกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยความเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในแผนการถอนทหารของกองกำลังสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตออกจากประเทศอัฟกานิสถานภายในปี 2557 อย่างไรก็ตามถึงแม้ทางการอัฟกานิสถานจะแสดงความยินดีต่อการได้อำนาจควบคุมเรือนจำบากรัมคืนในครั้งนี้แต่นายฮามิดกาซายประธานาธิบดีอัฟกานิสถานและรัฐบาลสหรัฐยังคงมีความเห็นขัดแย้งกันในรายละเอียดบางข้อของข้อตกลงโดยเฉพาะกรณีที่สหรัฐยังคงขอสงวนสิทธิ์ในการควบคุมตัวนักโทษที่ไม่ใช่ชาวอัฟกันรวมถึงนักโทษที่ถูกจับหลังจากการทำข้อตกลงเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากเกรงว่านักโทษที่สหรัฐต้องการตัวมากที่สุดบางคนอาจได้รับการปล่อยตัวหรือถูกทารุณกรรมหลังส่งคืนให้กับอัฟกานิสถานขณะที่รัฐบาลอัฟกานิสถานระบุว่าการได้อำนาจควบคุมเรือนจำดังกล่าวแบบเบ็ดเสร็จถือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการมีอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงของอัฟกานิสถาน ทั้งนี้เรือนจำบากรัมนั้นถือเป็นหนึ่งในเรือนจำหลักที่ใช้เป็นสถานที่คุมขังนักโทษในอัฟกานิสถาน โดยเรือนจำแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในค่ายทหารที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพนาโตห่างจากกรุงคาบูลเมืองหลวงของอัฟกานิสถานไปทางทิศเหนือประมาณ 40 กิโลเมตร นอกจากนี้บากรัมยังได้รับฉายาว่าเป็นกัวตานาโมของอัฟกานิสถาน เนื่องจากใช้เป็นที่คุมขังนักโทษผู้ต้องสงสัย เป็นสมาชิกกลุ่มกบฏตอริบาน และผู้ก่อการร้ายกว่า 3,000 คน อีกทั้งยังถูกกล่าวหาว่าเป็นที่ตั้งคุกลับของกองทัพสหรัฐ และเคยเกิดเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการทารุณกรรมนักโทษมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ไปทบทวนประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ พนักงานสอบสวนคาดสรุปสำนวนคดีทายาทกระทิงแดงขับรถเฟอร์รารี่พุ่งชนตำรวจนครบาลทองหล่อเสียชีวิตภายในสัปดาห์หน้า โดยวันที่ 12 กันยายนเวลา 14 นาฬิกาได้ออกหมายเรียกให้ทายาทกระทิงแดงรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าสับปะรดโลก พร้อมเข้าสู่การซื้อขายในสินค้าตลาดเกษตรล่วงหน้า ลดความผันผวนด้านราคา กองทัพสหรัฐเตรียมส่งมอบอำนาจควบคุมดูแลเรือนจำบากรัมซึ่งใช้เป็นที่คุมขังนักรบตอริบานและผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายหลายพันคนคืนให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถาน มาติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของร้อยตำรวจหญิงปลอมค่ะที่ก่อเหตุข่มขู่ โชว์รูมเชฟโรเลตที่จังหวัดชลบุรีนะคะพลตำรวจโทปัญญามาเม่นค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะคะได้เปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินคดีว่าได้ตั้ง2ข้อหากับผู้หญิงคนดังกล่าวแล้วค่ะที่อ้างชื่อว่าเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงพลอยไพลินศักดิเดชพานุพันธ์ณอยุธยานะคะส่วนการอ้างว่าป่วยเป็นโรคทางจิตนั้นยังไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีค่ะต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลที่จะสั่งอีกครั้งส่วนทางด้านดาบตำรวจรัชพลโรมรันนะคะผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่เดินทางไปด้วยนั้นนะคะตำรวจได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วค่ะนอกจากนี้นายพีรพัฒน์มุทาวุฒิกรนะคะผู้จัดการโชว์รูมเชฟโรเลตค่ะได้แจ้งข้อหาข่มขู่กรรโชกทรัพย์กับบุคคลทั้งคู่ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวกีฬานะคะ อัลเบโต คอนตาดอร์นะคะก็คว้าแชมป์ทัวร์ออฟสเปนค่ะและถือว่าเป็นแชมป์แรกนะคะนับตั้งแต่กลับมาจากโทษแบน2 ปีจากกรณีใช้สารกระตุ้นค่ะ
การแข่งขันจักรยานทางไกล Tour of Spain หนึ่งในรายการ Grand Tour ที่เป็นรายการถัดจาก Tour of Italy และ Tour de France เดินทางมาถึงใน stage สุดท้ายหรือใน stage ที่ 21 โดยใช้เส้นทางจากเซอร์เซลินยาไปยังกรุงมาดริดระยะทางทั้งสิ้น 115 กิโลเมตร เป็นการแข่งขันแบบ sprint เป็นกลุ่ม ผลปรากฏว่าแชมป์ stage นี้ตกเป็นของจอห์นเดเกนคลอฟนักปั่นน่องเหล็กจากเยอรมนี ที่ปั่นเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 44 นาที 57 วินาที ตามมาด้วยอิเลียนวีเวนีและดานิเอเล่เบนนาติ 2 นักปั่นจากอิตาลี ขณะที่แชมป์รายการนี้ตกเป็นของอัลเบโต คอนตาดอร์นักปั่นเจ้าถิ่นที่ทำเวลารวมทั้งสิ้น 21 stage ได้ 84 ชั่วโมง 59 นาที 49 วินาที โดยมีอเลคันโด บาเบเดและโจควิน โรดริเกซ 2 นักปั่นเพื่อนร่วมชาติคว้าอันดับ 2 และ 3 ด้วยเวลาตามหลัง 1 นาที 16 วินาที และ 1 นาที 37 วินาทีตามลำดับ ซึ่งการคว้าแชมป์ของคอนตาดอร์ในครั้งนี้ถือเป็นการคว้าแชมป์ในระดับแกรนด์ทัวร์เป็นครั้งแรก หลังเพิ่งกลับมาจากโทษแบน 2 ปี กรณีใช้สารกระตุ้นได้เพียง 4 สัปดาห์เท่านั้น นอกจากนั้นยังเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ 2 และเป็นแชมป์แกรนด์ทัวร์รายการที่ 5 อีกด้วย
ทีมงานของสถาบันเทคโนโลยีโตเกียวนะคะได้เปิดตัวหุ่นยนต์เลียนแบบนักว่ายน้ำโอลิมปิกค่ะโดยสามารถที่จะเลียนแบบอากัปกิริยาการว่ายน้ำของมนุษย์ได้ตลอดทั้งตัวนะคะสามารถติดตามรายละเอียดข่าวนี้ได้ใน www.voicetv.co.th ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ News Update ประจำ 14 นาฬิกานะคะดิฉันณัฐยาโรจนพิทยากุลต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ